มะลิ พี่ลีครับ ขอจับมือหน่อย มะลิ ลิ ขอมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อย มืออยู่ไหน จับมือหน่อย น่ารัก จับมือแม่ก่อน จับมือ ลิลิ จุยผู้น่ารัก ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย จับมือหน่อย อ๋อโอ้ย น่ารักแท้โอ้ยขอสองข้างเลย เอาสองข้างไอ้ น่ารักแท้ มองกล้องชี้ มองกล้องก่อนค่อยนอนหยอ ทำตัวน่ารักสิ อายิ้มเหรอ ไม่เอามือน่ะ มองกล้องก่อน มาขอมือหน่อย <laughs> จับมือก่อน สองข้างมา เอาสองข้างไอ้น่ารักไอ้น่ารัก นี่น่ารักจุง จับมือกัน จับมือกัน มืออยู่นี่ มืออยู่นี่ เอามองหน่อย มืออยู่นี่ค่ะ จับมือกัน ขอมือ มือ เอามือมา มือ มือ ให้มือยังไงเนี่ย เอา เอาจับมาข้างบนก็ได้ มือ เอามือมา ไอ้ น่ารัก จิกแขน จิกแขน จับสองมือสิ จับสองมือไอ้น่ารักอ่ะ นอนได้แล้วลูก ห้ามร้องนะคืนนี้น่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ ห้ามร้องนะ อ้าว ปิริผู้น่ารัก